สวัสดีนะครับผู้ร่วมแถลงข่าวนะครับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน วันนี้เข้ามาข้างในก็บรรยากาศก็สนุกสนานแล้วนะครับ
ครับผม
ว่ามันมีสัตว์ต่างๆมากมายมีการบริการในรูปแบบต่างๆเยอะแยะนะครับต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ นะครับที่เราจัดงาน Pet Expo ขึ้นมาแล้วก็ในปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ารูปแบบของการจัดงานก็มีความอบอุ่นน่ารักขึ้นนะครับเราก็ใช้คอนเซ็ปต์ว่าเป็นเอ่อ Friendship Treasure นะครับ
ครับผม Friendship Treasure ขุมทรัพย์เพื่อนรักสุดขอบฟ้าอ่า
ขุมทรัพย์ เพื่อนรักสุดขอบฟ้า เมื่อกี้โดนงู ผ่านเข้าไป อาจจะ งง
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่เห็นพี่ป๊อปถ่ายรูปกับงู
ครับ
อาจจะวิววิวนิดหน่อย <laughs> ใช่ครับอะไรอย่างนั้นแหละ
เหมือนจับงูเลยนะครับ ต้องเลือกจับว่าตรงไหนที่เป็นเมื่อกี้จับตอนแรกจะไปจับตรงคอมันก็บอกอย่าไปจับเดี๋ยวมันตกใจเดี๋ยวมันจะกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันตกใจมันฉกเอาใช่ไหมพี่อืม
ครับ ก็ปีนี้เนี่ยเนื่องจากเรา เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยเราก็อยากจะจัดงานให้มันสนุกสนานมากขึ้นนะครับวันนี้ต้องบอกว่าพฤติกรรมของการเลี้ยงสัตว์ของของคนรักสัตว์เนี่ยก็เปลี่ยนไปเราเหมือนสัตว์เนี่ยเป็นเพื่อนนะครับเป็นลูกนะครับเราดูแลเขาเหมือนกับเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวฉะนั้นกิจกรรมต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะทำให้มันสนุกสนานนะครับวันนี้ก็เลยมีธีมคอนเซ็ปต์นะครับที่จะเป็นเหมือนกับที่เห็นนะครับก็เป็นการแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับจะเป็นขุมทรัพย์
ครับ อือฮึ
จะมีขุมทรัพย์สำหรับเพื่อนสัตว์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อาหารนะครับของเล่นนะครับแล้วก็มีคุณหมอก็พาอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ อุปกรณ์ดูแลให้น้องๆสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีนะครับเราก็อยากให้การจัดงานครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่
ครับผม
ทุกคนที่เป็นคนชอบสัตว์เลี้ยงในประเภทต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งที่เราได้แชร์ความสนุกสนานความสวยงามแล้วก็ความรักในสัตว์เลี้ยงของพวกเรานะครับก็ขอให้มันสนุกมากขึ้นกว่าปีก่อน อยากให้คิดว่างานนี้เป็นเหมือนกับมาเที่ยวสวนสัตว์สวนสนุกติดแอร์นะครับ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับก็มา ดูสัตว์แปลกๆนะครับสัตว์น่ารักนะครับแล้วก็มีความสนุกสนานนะครับกลับไป บ้านพร้อมกับรอยยิ้มนะครับมีความสุขนะครับก็ขอให้สนุกสนานกันในงานนี้ครับขอบคุณครับ
ผู้ชื่นชอบการกินและการเดินสมุทรเรากับผองเพื่อนสลัดขนฟูกำลังออกตามหาวันพีซและเรากำลังล่าสุดที่ว่าขุมทรัพย์ล้ำค่านี้อยู่ที่พิกัดลองจิจูด สิบสามจุดเจ็ดแปดเก้าสี่ และลองจิจูด สิบห้า ตัววนเข้ามายาวๆขนาดนี้ว่าแต่ว่าเอ๊ะจะไงดีนะ จะไปออกโหนกระแสดีหรือเปล่าเอ๊ะยังก่อนยังก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสั่งลูกเรือให้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหน่อยดีกว่านะ ฮังเลฮังเล ฮังเล อืม อยากจะดูขุมทรัพย์เหลือเกินว่าตอนนี้เรามีขุมทรัพย์เท่าไหร่แล้วนะ
โอ้ยจะตายอยู่แล้วคนกำลังเชื่อมจิตอยู่นะ ไหนล่ะสมบัติอยู่ไหนเนี่ยโอ้ หาไม่เจอโอ้ อยู่นี่เองอยู่นี่เองขอไปหน่อยนะเพราะว่ากัปตันกับกัปตันแมรี่อยากจะดูดูฝีมือของฮังเลนะโอ้ยเมื่อกี้จะปรบมือให้ฮังเลหน่อยเหรอโอ้โห เก่งขนาดนี้ เอาเอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจอนจอนจะทำอะไรอะจอน จอน
แม่คิดว่าต้องมีความสามารถอะไรสักนิดสักหน่อยนะไหมผมเห็นว่ากระตื่นเต้นกับคนเยอะขนาดนี้ยังไงก็ตามนะอย่ามาลืมดูพวกเราด้วยนะครับที่เก้าถึงสิบสองเมษายนไม่ใช่สิเมษายนก็ พฤษภาคมนะครับเข็นเข็นหน่อยเข็นเออนั่นแหละโอ้ โห วันเหนื่อยก็เหนื่อยหนักก็หนักว่ายไปแล้ว
จอนไม่ด้วยสิลูกจอนจอนอานั่นแหละ
อ้าว เข็นกลับแล้วนี่ เป็นไงล่ะครับฝีมือผมเนี่ยแจ่มแจ๋วหรือเปล่าถ้าแจ่มแจ๋วขอเสียงปรบมือปรบมือดังๆหน่อยแล้วมา ไปให้สุดไปให้สุด ไปให้สุดแล้วหยุดที่โจรสลัด
อ่า โจรสลัดชิฟู ฮะ เป็นต้นหนของเรานะ ชิฟู ช่วยไปดูต้นหนหน่อยได้ไหมว่าเส้นทางต่อไปที่เราจะไปเนี่ยในแกรนด์ไลน์จะไปตรงไหน
ไม่เลยค่ะ ยอมรับว่าใช่มั่นใจว่ากลัว เตรียมตัวเตรียมตัวออกเดินทาง
มาสิชิฟู พวกเราตื่นเต้นนะ
ที่พอจะซื้อนะจะพยายามให้ถึงที่สุดแล้วไปแล้วไปแล้วบอกมือสิคะรออะไร ค่ะ ทางขึ้นไป ต้องพยายามขาก็สั้นนิดเดียวเอง กลัวกลัวก็กลัวแต่ใจก็สู้จะไปให้ถึงตรงนั้นได้ในฐานะต้นหนที่ฟูจะต้องทำให้ได้ถึงแล้ว เส้นทางนั้นจะต้องมีขุมทรัพย์อย่างแน่นอนเลย เย้
ทำดีมากเพื่อน
ไม่ต้องส่งเสียงเชียร์ฮังเลสิฮังเลก็ตื่นเต้นใจแย่อยู่แล้วฮ่าฮ่าฮ่า Pet Expo Thailand.